กลับมาดูกลับมาศึกษาดูการศึกษาการภาวนาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของพระของชีของวัดนะแต่เป็นเรื่องของทุกคนเพราะอะไรล่ะการศึกษาตัวเองเวลามีความทุกข์เวลามีอะไรเกิดขึ้นถามว่ามันมีความทุกข์แค่พระแค่ชีเหรอมันมีอยู่ทุกขณะจิตนะแต่เราแค่เราไม่เห็นไม่เคยเรียนรู้มัน มีอะไรขึ้นหายใจอารมณ์เกิดขึ้นมาหายใจลมเนี่ยมันหายใจอยู่แล้วนะแต่เราไม่เคยเรียนรู้มันเฉยๆสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตนี่คือลมหายใจนะไม่ใช่อย่างอื่นแต่เราไม่เคยมารู้จักมันเลยไม่เคยเอาสติมาจดจ่อดูมันเลยว่ามันทำงานยังไงมันอยู่ยังไงเราไปกับข้างนอกไป กับอารมณ์ภายนอกทั้งหมดแต่วันหนึ่งมันต้องทิ้งนะ ไอ้ที่เราให้ความสำคัญน่ะ ลองกลับเข้ามาศึกษาตัวเอง มาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ดูไม่ใช่ว่าค่อยทุกข์ขึ้นมาก็จะมาทำมันไม่ทันนะต้องทำต้องฝึกต้องหัดในขณะนี้ที่เรามีร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยในขณะที่จิตใจทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์เนี่ยให้โอกาสตัวเองฝึก